ตอนนี้คิดกันแล้วว่าใครบอกว่าหลังเอเปกแล้วยุบเลยเนี่ยไม่น่าจะใช่ ทีมยุทธศาสตร์ต่างๆวางแผนไว้ว่าจะยุบหลังสิ้นกุมภานี้ครับปีหน้า
เนชั่นอินไซต์เคยบอกไว้ว่าให้พิจารณาท่าทีหลังจากนายกรัฐมนตรี พ้นคดีบ่วง8 ปี
ครับ
ถ้าปรับใหญ่บอกได้เลยไปยาว ถ้าปรับเล็กแสดงว่า อาจจะยุบสภาเร็วแต่ความเป็นจริงถึงตอนนี้นายกลุงตู่เกมเหนือชั้นกว่านั่นคือจะปรับให้น้อยที่สุดและปรับเฉพาะในส่วนที่สำคัญครับนั่นแสดงว่ากำกับดูแลไม่ให้การเมืองกระเพื่อมตอนนี้นักเลือกตั้งหลายคนเป็นไอ้เสือเพ่น
ครับ
ไปเจรจาจับโน่นจับนี่เพ่นกัน กลัวว่าจะยุบเร็วถ้าฉันไม่ยุบเร็วไอ้เสือเพ่นยังอยู่ที่เดิมครับ <laughs> เห็นไหมครับที่ตกลงกันไว้ถ้าคะแนนฉันตีตื้นฉันตีกลับออกมาได้ยุทธการพลเอกประยุทธ์ในการฮึดสู้ก็เป็นเกมแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นจุดยืนสำคัญที่สุดและเป็นนกลไกสำคัญที่สุดที่สั่งทุกวันตอนนี้คือเอเปกเอเปกเอเปกและเอเปกครับเกมสู้ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในซึ่งหน้าปัจจุบัน ทำเกมสู้อยู่สองเรื่อง หนึ่งดูแลประชาชนที่เดือดร้อนจากน้ำท่วม ให้ดีที่สุดครับ เกมสู้เกมที่สองคือทำงานในฐานะที่ไทยเป็นเจ้าภาพเอเปกให้ดีที่สุดครับตอนนี้ กองหนุน
กองหนุน
กองช่วย
ครับ
และคนที่อยากให้กระเตง ล้วนแล้วแต่อ่านใจไม่ออกรู้เพียงอย่างเดียวทำก่อนและรอผลการพิจารณาการตัดสินใจในบรรทัดสุดท้ายของพลเอกประยุทธ์
ตอนนี้คนรอบข้างที่เป็นทีมกลยุทธ์ยุทธศาสตร์ต่างๆรับสัญญาณมาแล้วให้ดำเนินการนู้นให้ดำเนินการนี้ซึ่งสิ่งต่างๆคำสั่งเหล่านั้นมันส่งสัญญาณเหมือนว่าจำเป็นต้องไปต่อครับ
ทำไมต้องไปต่อครับเหตุที่ไปต่อในปัจจุบัน
ครับ
ขั้วอนุรักษ์นิยมไม่ว่าภูมิใจไทยพลังประชารัฐประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนา ชาติไทย ล้วนแล้วแต่ยังไม่มีตัวแทนคนใดที่โดดเด่นเหนือพลเอกประยุทธ์เลย
อันนี้น่าสนใจว่าไม่ตัวมีโดดเด่นยังไม่มีโดดเด่นนะยังไม่มีตัวแทนใหม่เลยพลเอกประยุทธ์ยังมีความจำเป็นต้องไปต่อ
เขาบอกว่าเดิมเอ้าพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค
มีใครอีก
อนุทินชาญวีรกุล
เอาใครอีก
จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
ใครอีก
ท็อปวราวุธ หรือ
บิ๊ก
บิ๊กดอ ถาม คำยกคนเหล่านั้นเขาบอกว่าถ้าเช่นนั้น
เรื่องลุงตู่ก่อน
พลเอกประยุทธ์อยู่ต่อ
อ่ะข้อแรกข้อที่สองขั้วอนุรักษ์นิยมพลเอกประยุทธ์เนี่ยถือว่าแม้พลเอกประยุทธ์แต่คะแนนนิยมตกต่ำแต่ยังมีคะแนนสูงในกลุ่มทั้งหมด
ถูกนี่ไงถูกต้อง
ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องอยู่ต่อจำเป็นต้องอยู่ต่อ
เขาบอกว่าบิ๊กดอนั้นยังไม่รู้อีกเหมือนกันว่าจะออกมาจากค่ายได้ไหม มันก็เลยกลายเป็นบอกว่ามันจำเป็นต้องไปต่อที่ไปต่ออีกตัวหนึ่งเขาบอกว่า
ข้อ3นี่แหละ
ประเทศยังจำเป็นที่ต้องอาศัยคนเด็ดคนขาดและกล้าตัดสินใจแต่ถึงตอนนี้ท่านจะกล้าหรือเปล่าผมไม่รู้นะ
เพราะเขาบอกตอนนี้เรื่องของขั้วอำนาจระหว่างโลกเนี่ยขัดแย้งกันหนักและส่งผลต่อเศรษฐกิจด้วยแล้วก็ต้องตัดสินใจเรื่องของ
ครับ
balance power ด้วยจะจัดการความสมดุลของขั้วอำนาจยังไงเนี่ยมันต้องใช้ผู้นำที่แบบสัญลักษณ์ของความมั่นคง
พี่วีคนเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศหนึ่งเวลาที่พูดคุยพลเอกประยุทธ์มีเครดิตมา8
อ๋อเหรอ
ปีนะ เพราะฉะนั้นเวลาคุยเขาจะเข้าใจเชิงอำนาจซึ่งกันและกันว่าสั่งการได้ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่
เพราะฉะนั้น ยังมีความจำเป็นอยู่เรื่องความมั่นคง
ผบ. เหล่าทัพอยู่ในมือกี่คน
<laughs> ไอ้ข
โลกกำลังสงครามมันอยู่นะ
้อที่4เนี่ยผมว่าก็เป็นหัวใจสำคัญเหมือนกัน จำเป็นต้องไปต่อเพราะ ไม่มั่นใจลงจากหลังเสือ แล้วจะรอด
มันไม่มั่นใจอีกหนึ่งคือกลุ่มทุนยังให้การสนับสนุนอยู่เพราะมีหลากหลายโครงการในปัจจุบันในมือรัฐบาลลุงตู่ที่กำลังรอการทำคลอดสองเรื่องสองรถเป็นเรื่องเดียวกันครับ
ครับ
หลายหลายโครงการที่ทำไปแล้วจำเป็นอย่างยิ่งต้องขับไปต่อเช่น กรณีของ EEC
ครับ
เช่นกรณีในเรื่องของพลังงานเช่นกรณีในการประมูลโครงการต่างๆเขากลัวว่า
ครับ
ลงจากหลังเสือเสือจะกัด เห็นนะหรือโครงการนั้นเป็นอันต้องพับไปเพราะฉะนั้นพลเอกประยุทธ์ที่
ครับ
เดินไปแล้วจะได้เดินไปต่อไงครับ
นี่คือเหตุผลหรือว่า ความจำเป็นต้องไปต่อ ตามนี้
เกมพลเอกประยุทธ์ที่บอกว่าตั้งรับไม่ใช่ต้องพิจารณากันใหม่ว่าเขากำลังใช้ยุทธวิธีแห่งเต๋า ใช้สงบสยบความเคลื่อนไหวและเดินเกมกันเป็นการภายในทีละช็อตครับ